ต่อไปต่อ น้ำท่วมตั้งแต่ยังไม่ทันดำนาพวกเรา โอ้โห มันคือทะเลดีๆนี่เองอ่ะ คนหาปลาก็จะอยู่เป็นจุดเป็นจุดนะคะ ล่าอ่านี่ก็คือได้ถนนคอนกรีตมาประมาณปีหนึ่งนะคะ ได้บ่คะ <laughs> บ่ เออมีแต่คนเรา มีแต่คนหูจักเบิดนี่ ได้บ่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มาจากทางไหนคะ
ได้บ่ ถ้าจะหาเลาะเบิ่งเขาอัน
โอ้ยเพิ่งมารอบสองค่ะ
บ่ โอ้
เมื่อเช้านี่ฮันเอาไปแล้วสองโล
โอ้เอาไปแล้วสองโล
จ้า
ขายบ่หรือกิน
ไว้กินค่ะ
กิน กำลังเพิ่งมา
สวัสดีจ้า
<laughs>
ได้อยู่เมื่อเช้านี่ฮะ อันนี้ฮะมาใหม่
เมื่อเช้าได้อยู่
ถึงเลย
เสาไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ ได้ย่างดีเลยเนาะ
ค่อยไปเลาะมา เมื่อหรือเพิ่งมา เพิ่งมารอบสอง เยอะ
ถ้าคุณเขาได้ป่าอยู่ย่ายเนี่ย
ไว้กินจ้า
ไปกิน
ไม่เพิ่งมารอบสอง กลับแล้วบ้านเขาไปอยู่โนนที่แล้ว ก็หาที่ใหม่แหละ
ถอยถอยถอย
ทำเลใหม่
ถอยๆนี่คือย้ายที่ป่ะคะ
ก็อันคนที่เขายกยอเนี่ยเขาจะมีแนวใส่ป่าแบบยาวๆแบบนี้หมด
แม่นถ้างานป่ากระต่ายแล้วเนาะ
แม่น อันถ้ายกแบบนี้เขาต้องใช้แบบนั้น แต่ถ้าอันลงห้วยแล้วเขาใช้คลอง
อืม อ๋อ
กระทุ่งคันนี้เนี่ยมันก็เป็นหลัก
กำลังย้าย ทางปุ่นไปแต่ได้อยู่ทางปุ่น อ๋อ
ว่าจะไปลาดเอาป่านะคะเรามาลาดเอาแล้ว
อ๋อ
มันเป็นป่าค่ะนั้นความ
อ๋อมันเป็นป่า อ๋อลัดเอาอยู่นี่ ได้ไหมเนาะ อืมลัดเอาป่าอยู่นี่ ได้ปะเนาะค่ะ เพิ่นบ่ได้เพิ่นว่า โอ้ปีนี้ก็คือ พอได้อยู่นะคะ แต่ปีกายเนี่ยโอ้มีแต่คนถอยหมดเลย ได้บ่น้อค่ะพวกน่ะปลากระโดดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บผู้ ผู้ทางปุ่นคนหลาย โอ้เราสิไปได้บ่นี่แต่เบื้องแล้วไปบ่ได้นะคะเพราะว่าน้ำแห้งหลาย ได้บ่น้อ สวัสดีค่ะ โอ้ยไปจะได้นะปอดทางพุ่น อ่อนซ่อนทางพุ่นได้งัวควายเต็มเลย ปาดปาดปาดพุ่น คือคือว่าน้ำพัดไปทางพุ่นนะคะทางพุ่น เขาว่า สวัสดีค่ะ โอ้ยอยากไปหาจังเลยไปไม่ได้ ปาดน้ำท่วมมาไล่ทางพุ่น ปาดตัว คอยสิว่ายน้ำไปหาจังไดระบาดนี่ โอ้ยไปไม่ได้ <laughs> บอกมือหากันได้อยู่บาดนี้ เออ เบิ้งน้ำท่วมปีกายนี่ บ่ปานได้ปีกายนี่ปีนี้คักอีหลีน้ำนี่พุ่นนะ ได้แต่มองเฉยๆเด้อ พุ่นนะผู้ซ้อนก็มี ไปไม่ได้นะ ถ้าคุณมีทางออกบุนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยน้ำมากคักอีหลีเด้อปีนี้นะ มาไว้พร้อม จะไปหาหมู่พวกทางพุ่นเด้เนาะ บ่ได้แล้ว
แต่คนแต่คนไปได้อยู่บ่
ได้อยู่หาตะข้านไปแต่วันปี
คนคน คนคนย่างไปได้อยู่
ปีนี้น้ำแห้งดีเด้ มึงที่ล่ะ
อ๋อนี่บอกตรงที่มาดามมาถ่ายนะ
แน่แน่
ผมก็อยากถามจะโดนว่ามันอยู่ไสวะ
แต่ว่าปีนี้คือน้ำมันแรงกว่าปีกายนี่หลาย มึงได้สิโซ่ก่อน
ตอนนี้มาดามก็แก้เสือไอ้แก้โสงไอ้ยกโสงขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย
ยกส่งได้
เตรียมย่างขามแล้ว พอมันแค่คือมัน
เดี๋ยวเดี๋ยว เขาจะไปน่ะ
มันเป็นสะพานพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวได้
ห้ามเอาไปนะมาดามงมกันได้แบบนี้เลย
ได้เยอะ
ไม่ได้งมคนนะแบบนี้นะ
น้ำมันแรงนะ ฮะ อย่ากระโดดลงไปนะ
อย่าไป เขาบอกว่ามันไปไม่ได้ แต่นายจะไปทำไมอ่ะ ชัปเปอร์ล่ะ กลับมาจะไปทำไม ตาอ้วนไม่ต้องไปกลับมา มันเหมือนกันหมดนั่นแหละ เขาบอกว่าไปไม่ได้ก็ยังจะดื้อไปทำไม
เดี๋ยว นะ
น้ำลึกน้ำลึกพี่น้องเอ้ย
น้ำลึกมากไปไม่ได้นะคะ
ลากประวานแหอยู่แบบอยู่ข้างถนนเลยเนาะ ข้างขนาดเลย
น้ำแบบแห้งไหลไปนี่ ไหลแบบสุดๆเลย
แอม แอมไปทางนี้ไปต้มเขาว่านแห
ได้บ่ล่ะ
เออได้นะ
เออแม่นบ่
ถอดเก็บไปก่อน
ถอดเกิบเด้ถอดกระเป๋ากันนะสัน
เออไป
โอเค โอ้แต่นี่ได้อยู่ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ